สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้แม่แนนจะพามาดูนานะคะ ยามเย็น บรรยากาศดีมากแล้วก็ลมพัดด้วยนะคะ แล้วก็แสงแดดอ่อนๆนะคะตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า เอาภาพสวยๆมาให้ เพื่อนๆดูกันนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่น้องทำนะ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นอ้อยนะคะ ที่แม่แนนถ่ายอยู่นี่คือแบบลมพัดแบบเย็นสบายเลยแล้วแดดมันเป็นแดดตอนเย็นนะคะ มันจะไม่ร้อนนะคะ เย็นสบายมาก อันนี้ทุ่งข้าว ฟินๆเลย ตรงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะแปลงนี้เป็นของแม่แนนนะ จะให้น้องทำให้กินค่ะ นี่ค่ะ งามมากผลงานของน้องชาย วิวตรงนู้นจะเป็นภูเขานะคะ สวยมากๆ แล้วก็ ภูเขานี่ก็คือ ถ้าจะไปใกล้กว่านี้ก็จะมี นาอีกที่หนึ่งค่ะ นาภูเป็นนาของคุณยายนะคะ จะติดเขาเลยค่ะ สวยมาก นี่ หลังจากแปลงที่แล้วนะคะ ก็จะมีอ้อยคั่นอยู่ น้องชายทำอ้อยด้วย ตรงนี้มุมโปรดค่ะ นาเพื่อนบ้านสวยมาก วิวต้นตาล วิวด้านหลังค่ะเพื่อนๆตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ววันนี้แม่แนนลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยติดตามแม่แนนกับน้องนาวาน้องนาโนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ